สวัสดีครับผม DewSakda นะครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีเบาะรุ่นใหม่ไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับเป็นทรงที่ทางร้านขายดีมากๆนะครับแต่ว่าไม่เคยได้อัพให้เพื่อนๆดูก็เป็นรุ่น Honda Giorno นะครับผมจะเป็นทรงประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวก่อนรับชมนะครับต้องรบกวนเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ในคลิปก็จะเป็น Honda Giorno นะครับลูกค้ามาใส่อยู่ร้านนะครับผมก็เป็นทรงเดิมเลยนะครับเป็นทรง standard ติดรถมานะครับลูกค้าอยากให้แบบตอนแรกก็อยากถอดเบาะเดิมปาดนะครับแต่ทีนี้ผมก็เลยบอกว่ามีเบาะขายสำเร็จอยู่นะครับก็เดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่าจะประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ อันดับแรกนะครับผมก็ทำการถอดน็อตยึดสองตัวล่างนะผมยึดสองตัวล่างเสร็จปุ๊บมันจะมีข้างบนนะครับ Honda Giorno จะไม่เหมือน Lead นะครับผม Lead ก็คือถอดแค่ตรงข้างล่างได้เลยก็หลุดแล้วนะครับแต่ว่า Giorno มันต้องถอดข้างๆด้วยนี่นะครับผมโอเคเพื่อนๆสามารถใส่เองได้เลยนะครับผมก็ผมจะแสดงวิธีการถอดและการใส่ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับเกิดท่านไหนไม่รู้นะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นเบาะเดิมจากศูนย์เลยแล้วก็เป็นรถที่แบบเพิ่งออกมาเลยนะครับผมไม่เกินอาทิตย์นะครับผมลูกค้าก็จะเริ่มแต่งละนี่ก็ค่อยๆงัดนะครับตรงนี้จะงัดยากนิดนึงนะเพราะว่าพลาสติกตรงไฟเบอร์ตรงนี้มันจะค่อนข้างบางเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าแล้วยิ่งแต่รถใหม่ไม่เคยแกะด้วยแบบมันล็อกกิ๊บมันจะแบบยากนิดนึงนะครับต้องค่อยๆแกะเอานะครับไม่งั้นเดี๋ยวรถจะถลอกเอานะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับจะถอดยากนิดนึงนะครับผมถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยู่ใกล้ร้านผมนะครับอยู่โคราชนะครับผมแผ่นดินทองแปดก่อนถึงแมคโครใหญ่นะครับผมทางไปจอหอนะครับอยู่ซ้ายมือของผมจะอยู่โครงการจะอยู่ก่อนนะครับผมอยู่ซอยหลงจิตนะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้ผมปักลิงก์ให้ก็รบกวนทักเพจมาเดี๋ยวผมจะ ส่งเพจขึ้นให้นะครับผมนี่นะครับก็ทำการแกะออกปุ๊บแล้วมันก็จะมีกิ๊บล็อกตรงนี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีกิ๊บล็อกข้างล่างเป็นกิ๊บสมัยใหม่มันจะแบบรุ่นใหม่มันจะแค่แบบแข็งแรงนิดนึงถ้าเป็นกิ๊บตัวเก่ามันจะค่อนข้างอ่อนนะครับนี่ก็เอาสลักออกแล้วนะครับผมโอเคนะครับก็ทำการยกออกเลยนะครับเพื่อนๆนี่พอยกออกเสร็จปุ๊บนะครับผมก็ รออันใหม่แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆอันใหม่นะครับผมนี่นะครับลูกค้านะครับเลือกเป็นหนังดำ ขอบแฟชั่นนะครับเป็นแฟชั่นเป็นสีดำขาวนะครับแล้วก็เดินตะเข็บได้คู่แบบสีดำนะครับเพื่อนๆนี่เราก็ทำการใส่แบบเดิมที่เราถอดเลยครับเราถอดยังไงเราก็ใส่อย่างนั้นเลยนะครับแต่อาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับผมอาจจะต้องมีสองคนช่วยประคองนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะแบบทุลักทุเลนิดนึงนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยู่ใกล้ร้านผม สามารถมาเลือกงานมาเลือกหนังที่ร้านที่ช็อปก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็ทำการใส่ได้เลยนะครับโอเค กิ๊บล็อกง่ายครับรุ่นใหม่ไม่เหมือนรุ่นเก่าถ้ารุ่นเก่ามันจะหาวิธีใส่รูยากรูตรงสลักมันจะยากมากนะครับผมต้องต้องค่อยๆใส่อ่ะเราก็ทำการใส่กลับเลยอันนี้รอยเป็นรอยที่ลูกค้าทำมานะครับผม รอยเปื้อนนะครับผมก็ค่อยๆใส่นะครับผมใส่ไม่ยากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถใหม่จะยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่เคยถอดนะครับเพื่อนๆมันไม่เคยถอดอ่ะเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ขึ้นเป็นภาพ insert นะครับว่าใส่รถแล้วจะประมาณไหนนะครับใครสนใจนะครับสามารถมาร้านที่ช็อปได้นะครับอยู่โคราชนะครับเพื่อนๆหรือทักเพจมาสอบถามก่อนก็ได้ผมจะทิ้งเพจเอาไว้หน้านี่เลยอ่ะนี่เลยผมจะทิ้งเพจเอาไว้ให้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้เพื่อนๆดู insert นะครับว่าใส่รถแล้วจะประมาณไหนนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเบาะ Honda Giorno นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจหรือ อยากวิ่งมาดูงานเองก็ ทักเพจมาสอบถามทางก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากสั่งออนไลน์แล้วก็หรือว่าอะไรก็ช่างนะครับผมให้ที่อยู่เพจไปแล้วนะครับผมก็ถ้าสนใจก็ทักมานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ